จังหวัดกาญจนบุรีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 เพื่อสร้างความตระหนักการรับรู้และกระตุ้นเตือนจิตสำนึกให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ 10 เมษายน 2566 เวลา 15 นาฬิกาที่บริเวณลานด้านหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันจังหวัดกาญจนบุรีตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 โดยมีนายอุทัย ขันทอง รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยจังหวัดกาญจนบุรีผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ภาคเอกชนตำรวจทหารมูลนิธิอาสาสมัครและสื่อมวลชนเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงที่ประชาชนใช้รถใช้ถนนในการเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นที่นิยมของประชาชนทำให้มีปริมาณการสัญจรของรถเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติรวมถึงกิจกรรมการเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่แต่ละอำเภอและการดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์ของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์จากสถานการณ์ดังกล่าวศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของจังหวัดในการบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศได้ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องจะทำแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2566 ขึ้นใช้ชื่อในการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุโดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพในลักษณะยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนหมู่บ้านอาสาสมัครต่างๆและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทั้งจากคนยานพาหนะถนนและสิ่งแวดล้อมให้เหลือน้อยที่สุดรวมทั้งเพื่อดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนให้ครอบคลุมทุกมิติโดยให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเคร่งครัดและต่อเนื่องควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกและความตระหนักด้านความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชนมีกำหนดช่วงดำเนินการดังนี้ช่วงก่อนควบคุมเข้มข้น 7 วันระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2566 ช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 ช่วงหลังควบคุมเข้มข้น 7 วันระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 เมษายน 2566 ทั้งนี้ได้มีมาตรการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและลดความเสี่ยง 5 ด้านประกอบด้วย มาตรการด้านการบริหารจัดการ มาตรการด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนน และสภาพแวดล้อม มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ มาตรการด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย และมาตรการด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 โดยมุ่งเน้นการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายพลเรือน ตำรวจ ทหาร ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม โดยมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด จริงจัง และต่อเนื่อง